สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็จะมาโชว์ให้ดูว่า หมดกระปุกแล้วนะคะ จะกินกระปุกใหม่แล้ว ใครที่ซื้อกับนุดีก็หมดแล้วก็กลับมาซื้อนะคะ ลูกค้านุดีเนี่ยซื้อไปแล้ว สี่เดือนกินต่อเนื่อง นุดีก็กินต่อเนื่องมาหลายเดือนแล้วนะคะ หมดไป อันนี้ก็กระปุกที่สี่แล้วนะ ก็เมื่อกี้แกะให้ดูแล้ว จะแกะให้ดูข้างในด้วยมันจะเป็นฟลอยด์แบบนี้ ก็ให้ <laughs> แกะแผ่นฟลอยด์ออกก่อนนะคะ อะไรเหรอลูกคะ ตื่นเต้นอะไรกัน วันนี้มามีอัดวิดีโอใช่ไหม ก็แป๊บหนึ่งนะคะ แกะยาก นี่นะคะ ก็แกะออกเลย แล้วก็ปิดฝากลับเข้าไป ทีนี้ก็เทมาหนึ่งเม็ด การกินก็คือกินก่อนที่จะกินอะไรทั้งสิ้นนะคะ นี่นะ แล้วก็ตามด้วยน้ำหนึ่งแก้วใหญ่ เพราะว่าคอลลาเจนมันต้องใช้น้ำในการย่อยเยอะๆนะคะ นี่นะคะ เติมความสวยเรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะไปแต่งหน้านะคะ แล้วก็จะไปโบสถ์ <laughs> วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ